ก็เป็นตึกอย่างนี้แหละครับร้านก๋วยเตี๋ยว ของเขาครับ ก็เปิด เป็นตึกอยู่ที่ตึกอาคารพาณิชย์นะครับ ก็เลยวัดชัยสุนทรมานิดนึงทางไปอำเภอกมลาไสยก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ติดติดใกล้ๆข้างๆร้านเซเว่นนะครับตรงข้ามตรงข้ามวิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแชมป์นะครับ มาโฆษณาให้กับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี บอก ให้โฆษณาให้นะครับวันนี้จัดไปตามคำขอนะครับร้านนี้เลย อร่อยมากลูกชิ้นเนี้ยลูกชิ้นแชมป์ แล้วก็มีลูกชิ้นหมูของ นายหิ่งเฮง นายหิ่งไม่ใช่หิ่งเฮงนายหิ่งเพ้งครับนี่ นะครับผม อยู่ตรงข้าม วิทยาลัย การอาชีพจังหวัดกาฬสินธุ์ครับนี่ครับ <laughs> ในเมืองกาฬสินธุ์ครับผม ใครที่อยากมากินก็เลยวัดชัยสุนทรมานิดนึงครับทาง ทางอยู่ใกล้ๆกับกับเลยมหาวิทยาลัยเลยวิทยาลัยนาฏศิลป์มานิดนึงนะครับ ก็ถึงแล้วตรงข้ามวิทยาลัยการอาชีพจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เออ <coughs> ก็จะเห็นเลยหรือ ติดถนนนะครับ โอ้ผักเยอะแยะเลยผักเนี่ย ทุกอย่าง
เอาหมายทางก็เรื่องแบบว่า
<coughs> เนี่ยมาดูวิธีการทำโอ้
สวัสดีครับ
<laughs> ครับผม <laughs> โอ้โหลูกชิ้นเต็มเลย อันนั้นเป็นลูกชิ้นหมูเลยเนี่ยมีลูกชิ้นหมูด้วยลูกชิ้น เนื้อด้วย
ครับ
<laughs> อ๋อ เมื่อกี้กินแล้วยังไม่ได้ได้ถ่ายวิธีท่ากินเลยก็เลยกลับมาถ่าย <laughs> ตอนเอ้ยกลับมาถ่ายตอนทำด้วย มีแต่ถ่ายตอนกินอย่างเดียวมันยังไม่นั่นนะ
ครับผม
อันนี้เป็นเจ้าของร้านนะครับผม ใช่ไหมพี่
ครับ
เป็นเจ้าของร้านนะฮะ ท่านผู้ชมครับเนี่ย อ่า อันนี้จะเป็นจะเป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับ
ครับ
เป็นน้ำตกอันนี้จะเป็น
เป็นเนื้อน้ำตกครับพี่
อ๋อเหรออ๋อ เออ
เฮ้ยเองไม่เสิร์ฟได้ไหมไม่เห็นเบียกไหมวันนี้ล่าสุดใส่น้องเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยว ไม่เสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวตัวหนาใส่เด้อ
เดี๋ยวเอาไป
เจมีเรื่องจัมโบ้ของน้องใคร
มาดูราคาครับนี่ครับก๋วยเตี๋ยวนี่ราคาก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมูน้ำตกน้ำใสก็มีห้าสิบบาทธรรมดาพิเศษห้าสิบห้าบาท จัมโบ้หกสิบบาทนะครับ มีลูกชิ้นลวกด้วย เนื้อลวก ก็มีนะครับ มีกระทั่งสบายนางลวกก็มี นะครับ <laughs> อันนี้แขก
การตั้งผู้บังคับ
อันนี้แขกก็กำลังเข้ามากินครับช่วงนี้แขกกำลังเข้ามากินกันอยู่ <laughs> แขกครับ เอฟ ซี ผมก็มีมานั่งกินอยู่นี่ เมื่อกี้ก็โดนไปแล้วขอถ่ายรูปไป <laughs> มีเบอร์โทรติดต่อให้พี่เผื่อคนมากินดูช่องผม
มีอยู่ครับพี่
เบอร์ไหนครับฝากหน่อยครับ
อ่าศูนย์แปดเก้าครับ
ครับศูนย์แปดเก้าท่านผู้ชม
เจ็ดหกหกครับ
ครับผม
แปดเก้าหกเก้าครับผม
ครับโทรมาได้เลยนะครับถ้ามาไม่ถูก
ครับ
<laughs> ถ้าใครที่แวะมาทางนี้นะครับ
ไม่ดูใคร
มาจากต่างจังหวัดบางคนก็ไปไหว้หลวงปู่ศิลาก็มีก็ต้องผ่านทางนี้แน่นอนผ่านผ่านทางนี้ได้นะครับขึ้นไป
ครับ
สามารถลัดไปทางเลี่ยงเมียงจะไปทางไปมุกดาหารได้ครับ ถ้าเผื่อคนไหนที่หิวเผื่อมากินจะได้มาถูก
เขียวมีเหลือง ของผู้ชายเอาอันเดียวเพื่อจ้า
ครับ ครับ
ผู้บ่เอาเนื้อ
ครับ
เส้นกับน้ำเกี่ยม ของผู้แล้วบอกว่าเรื่องของผู้ชาย
วันนี้เอาตกเอาตกทั้งปูป่ะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเส้นหมี่เหลือง
ครับ
นะครับท่านผู้ชมครับนี่ สังเกตว่าเนื้อเนี่ยลวกมากเลยครับ ต้มจนเปื่อยเลยไหมพี่
ครับผมพี่
เอาหน่อยอย่างนี้เขาด้วยอยู่
ด้วยอยู่ ผู้งอกลวกออกแล้ว
ที่ด้วยกันหมด
ไม่อยู่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้
ฝั่งคุณฝั่งแบบใกล้ๆอ่ะ
ฝั่งไหนฝั่งเดียวกันหมดเลยเหรอ
แม่ผมเรียงไว้ให้แล้ว เสร็จไม่ค่อยสุกได้เยอะ
อะไรอันนี้บอก
เอาเดี๋ยวเอาบ่ให้มาเดี๋ยวมาให้
ไม่เล่นครับต้มอยู่สักคน
แป๊บนึงนะครับพี่ นี่ได้แล้วมั้งเลย
ได้ตักให้เลยมาเลย
คุณหมวยเอา ช่วยให้เนี่ย
เออยังจ้ะ
ไม่ใส่ลูกชิ้นชุดนึงจ้ะ
ลูกชิ้นลวกเอ็นลูกชิ้น
ลูกชิ้นลวก
สวัสดีครับ ไม่เข้ากล้องอะไรนะนี่
เดี๋ยวพิเศษ
มีขาวพิเศษ
ธรรมดา ขาวพิเศษ
โอเคครับ
เป็นเล็กธรรมดาเนี่ยจ้ะ
ครับผม เป็นสามถ้วยเนาะ
แม่จ้ะ
ไม่สุกเลยมากินเลย
ร้อนนะครับ
ผมไม่มีเดือนพิเศษได้เลยมีข่าวพิเศษ เลยธรรมดา ก็ได้
แต่วันเดียวพิเศษกับมันก่อน
บอก
แมน
ทางเราบอก
แมนสั่งก่อน
ผู้สาว